อ่ะสวัสดีครับคุณนาซ่า
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่โซนไหนของเขาใหญ่ครับ
วันนี้เราอยู่ที่โซนหนองสลายค่ะ
หนองสลายนะครับ
ค่ะ
อ่าวิวที่เราเห็นก็ด้านหลังนะครับหลังคุณนาซ่าเนี่ยจะเป็นเขาลูกเล็กนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นเขาลูกเล็ก
ก็ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาดูที่ดิน อ่าไซส์กำลังพอเหมาะนะครับตัวนี้เอกสารสิทธิ์เป็นอะไรครับคุณนาซ่า
เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ
เนื้อที่เท่าไหร่ครับ
เนื้อที่ห้าไร่สองงานห้าตารางวาค่ะ
เริ่มจากจุดไหนครับคุณนาซ่า
แปลงด้านหลังซาซ่าเนี้ยนะคะ
อ่าเป็น อ่าสวนมะม่วงเนี่ยนะครับ
สวนมะม่วงนี้นะคะ
ครับเริ่มจากตรงที่รถกำลังวิ่งมานะครับแล้วก็
อ่าใช่ค่ะก็จะมีหมุดอยู่
เป็นแปลงมะม่วงทั้งแปลงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ก็จะมีขอบถนนนู้นด้วยนะคะ
ครับถึงตรงมุมถนนพอดี
ถนนลูกรังพอดี
ไฟฟ้ามีแล้วนะครับแล้วก็ถนนเป็นลาดยาง
ค่ะ ค่ะ
ตัวถนนเนี้ยติดถนนลาดยางนี่ประมาณสักกี่เมตรครับคุณอาซ่า
อ่าตัวนี้นะคะ ติดถนนลาดยางประมาณร้อยสิบเจ็ดเมตรนะคะ
ร้อยสิบเจ็ดเมตรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะติดถนนลูกรังใช่ไหมครับ
อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นถนนลูกรังเนี่ย ติดยาวประมาณหนึ่งร้อยสองเมตรค่ะ
ประมาณหนึ่งร้อยสองเมตรเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับคุณอาซ่า
เดี๋ยวเราใช่เดี๋ยวเราเดินไปดูนะคะ
ครับ วิวที่เราเห็นก็จะได้วิวเขาใกล้ๆนะครับ
ใช่ค่ะ ก็จะอยู่เขาใกล้ๆเลย
เขาใกล้ๆอ่าแปลงนี้ระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ครับคุณอาซ่า
แปลงนี้นะคะระดับความสูงน้ำทะเล สี่ร้อยยี่สิบ เมตรเลยนะคะ
โอ้โหสูงมากเลยครับสี่ร้อยยี่สิบเมตรเลย
สูงมากเลยนะคะ ใช่ค่ะ ก็คือจะเป็นแปลงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะเป็นถนนลูกรังอ่ะนะคะ
อ่ะตัวนี้จะเป็นลูกรังเข้าไป
ใช่
อ่าเส้นนี้ก็จะเป็น
ลูกรังเข้าไป
อ่า นะติดถนนสองฝั่งอ่าติดถนนสองด้านนะครับฝั่งหนึ่งเป็นถนน
ใช่ค่ะ
ลูกรังนะครับแล้วก็
ฝั่งนี้ถนนลูกรัง
อีกฝั่งหนึ่งเป็นลาดยางไฟฟ้าสามเฟสพร้อมนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นแปลงสวนมะม่วง
ค่ะ
นะครับ ตัวนี้ ห่างจากถนนเส้น
สองสอง
สองสองสามห้าประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ สองจุดห้า กิโลค่ะ
ประมาณ สองจุดห้า กิโล
ใช่
แล้วก็
ห่างจากเดอะปาร์คเนี่ยประมาณ สี่ กิโล
เดอะปาร์คประมาณนักสี่กิโลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
รถกำลังมาหลบรถก่อน ตัวที่ดินจะเป็นแปลงนี้นะครับเป็นสวนมะม่วง
เป็นสวนมะม่วงทั้งหมดนี้นะคะ
ซึ่งก็ สภาพในแปลงก็จะมีหิน อยู่บ้างนะครับอันนี้
ค่ะ
อาจจะต้องมาจัดเรียงหินนะครับเอาไป ไว้ตำแหน่งบางตำแหน่งแล้วก็เรียงให้สวยงามนะครับ
ค่ะ
ห่างจากถนนเส้น มิตรภาพประมาณเท่าไหร่ครับคุณอาซ่า
สิบสองกิโลค่ะ
ประมาณสักสิบสอง สิบสามกิโลนะครับ
ค่ะ
แปลงนี้ก็เป็นแปลงหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบสา
ไฟฟ้าก็มีแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบสาธารณูปโภคต่างๆก็
ค่ะ
พร้อมทุกอย่างนะครับแล้วก็ มีมะม่วงอยู่ในแปลงค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะครับ ก็แปลงนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับ ที่จะสามารถที่จะทำ บ้านทำบ้านสวนได้เลยนะครับ
ใช่
คุณซาซ่าลองสรุปให้คุณผู้ชมดูสิครับว่าแปลงนี้เนื้อที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เปิดขายในราคาเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะ แปลงนี้นะคะมีเนื้อที่ ห้า ไร่ สองงาน ห้า ตารางวานะคะ เปิดขายไร่ละ สอง ล้านบาท ซึ่งตั้งอยู่ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่องนะคะโฉนดครุฑแดงค่ะ
อ่าเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ลองติดต่อคุณซาซ่าเข้ามาเดี๋ยวผม ขึ้นภาพมุมสูงให้คุณผู้ชมดูนะครับ จะได้เห็นภาพ
ค่ะ
สภาพแวดล้อมต่างๆนะครับ ก็เป็นทำเลที่น่าสนใจนะครับ เขาอยู่ไม่ไกลจากถนนเส้น สองสองสามห้านะครับ เขาอยู่ไม่ไกลจากไอตัวเดอะปาร์คนะครับ ซึ่งเป็น ทำเลที่ดีพอสมควรนะครับ อี พี นี้เราขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกัน อี พี หน้า นะครับ ขอบคุณครับ